สวัสดีค่ะ เราจะสอนหัวข้อที่ 2.1 2.2 นะคะ เพิ่มและแก้ไขรายการเงินเพิ่มเงินหักนะคะ เราจะเข้าไปที่ฐานข้อมูลค่ะ เพิ่มแก้ไขรายการเงินเพิ่มค่ะ เข้าไปที่เบี้ยขยันนะคะ กดแก้ไขค่ะ ต่อไปนะคะ ลงมาที่เชื่อมโยงการลงบัญชีนะคะ เราจะกดรหัส 512001 นะคะ Enter ค่ะ ถัดไปนะคะ การตัดเศษนะคะ เราจะใส่เป็น K ค่ะ กด F10 บันทึกค่ะ กดออกค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำรายการเพิ่มและแก้ไขเงินหักค่ะ กดเลือกฐานงานนะคะ แก้ไข เชื่อมโยงการลงบัญชีนะคะ 512001 นะคะ มันจะเชื่อมกับเงินเดือนและโบนัสค่ะ ต่อไปนะคะ หักการคำนวณภาษีนะคะ เราใส่ Y ค่ะ ตัดเศษสตางค์นะคะ เราจะใส่ T ค่ะ หักก่อนการคำนวณภาษีใส่ Y นะคะ กด F10 บันทึกค่ะ กดออกค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รายการเพิ่มและเงินหักค่ะ